สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวพ่อพ่อแม่ FC อีกแล้วครับ อันนี้เป็นคลิปที่แม่กิ่งถ่ายไว้ตอนก่อนที่แม่กิ่งจะไลฟ์ทางต่อๆนะคะ ก็เลยบุญมีก็เลยพาน้องๆมารายงานตัวครับ เนี่ยค่ะ แต่ละคนก็มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหมือนเดิมนะคะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหล่อขึ้นทุกวันครับ บุญมีหล่อขึ้นทุกวันนะครับพ่อพ่อแม่ว่าอย่างนั้นไหมครับ แม่ก็เอาแต่ชมลูกนะคะ <laughs> ก็แต่ชมลูก พ่อพ่อแม่ยังไม่ตัดสินเลยใช่ไหมลูก พ่อพ่อแม่ยังไม่ตัดสินเลยครับว่าบุญมีหล่อขึ้นหรือเปล่า น้องๆลุมนะคะ เวลาที่แม่จะไลฟ์ก็จะพากันแบบนี้ค่ะ พากันมานั่งนอนเอกเขนกนะคะ อยู่รวมกัน แต่เดี๋ยวพอแม่ไลฟ์เสร็จก็พากันเริ่มไลฟ์อะค่ะ ก็จะแยกย้ายกันนะคะ แยกย้ายกันเนาะ ท่านใดอยากเห็นเด็กๆสดๆ เวลาที่ไลฟ์ก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ ทางต่อๆค่ะ เราจะมีทุกวันเนาะ 2 ทุ่มค่ะ 2 ทุ่มทุกวันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้จากเมื่อก่อนไลฟ์ถึง 4 ทุ่ม เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นว่ามาลงตั้ง 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะ ไลฟ์คุยกันไปเมาท์มอยกันไปกับพ่อพ่อแม่ FC นะคะ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆได้ค่ะ แต่บุญมีช่วยแม่ทำงานตลอดเลยครับ นั่งหน้าจอครับ เด็กๆแต่ละคนก็จะนั่งตะมุตะมิกันแบบนี้นะคะ ยามค่ำคืนเนาะ แล้วเดี๋ยวพอสักพักก็จะพากันนอนค่ะ พากันนอน เดี๋ยวนอนตื่นขึ้นมาดึกๆสัก 4-5 ทุ่มก็ค่อยมาคึกคักอีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับลูกๆแม่กิ่ง พ่อแม่ดูความน่ารักของพวกหนูไปนะคะ ยังไงเราก็ไม่ลืมบ้านแดงนะคะ บ้านแดงเราก็มาส่งความน่ารักให้ดูเหมือนเดิมทุกวันค่ะ ยังไงก็ฝากพ่อแม่ FC เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆด้วยนะคะ อาตุนตุน ตุนน้อย อันนี้ใคร อันนี้ทองหยดนะคะ ทองหยดกับทองหยอดเนาะ อันนี้ทองเต็มค่ะ เต็มสมชื่อไหมคะ พ่อแม่ว่านางเต็มสมชื่อไหม กินเก่งมากนะคะ กินเก่งมาก ดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่แม่เอายาให้กิน เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็มีเด็กหลังบ้านมาให้ดูด้วยค่ะ วันนี้แม่กำไลทองน่ารักมากมายเลยค่ะ แม่กำไลทองของเรา หอมกันครับ หอมกัน ทองเต็มกับทองหยิบนะคะ ทองหยิบห้ามแกล้งพี่เขานะลูก เอ้ยไม่ใช่สิแกล้งน้อง ทองเต็มเป็นน้องนะคะ อันนี้ทองไพลินค่ะ ทองไพลินตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ทองเติมเนาะ อันนี้ทองเติม ทองเติมลูกแม่ทองเพิ่มค่ะ อันนี้ทองแท้ครับ ทองแท้หนุ่มรูปหล่ออีกคนนึงนะคะ ส่วนกลุ่มนี้นั่งมองนะคะ นั่งมองแต่หน้าบ้าน จุดหล่อเนี่ยมันมีหล่อตลอดเลยครับ หล่อตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้แม่กิ่งก็จะมาไลฟ์ทางต่อกลางวันด้วยนะคะ ทางกลางวันก็มาไลฟ์ด้วย กลางคืนก็มาไลฟ์ด้วยเนาะ ลูกๆก็กินทุกวันค่ะ ลูกๆก็กินทุกวัน แม่ก็หาไม่ทันลูกกินเลยค่ะ ก็ต้องขยันเพิ่มขึ้น อาหารก็ใกล้จะหมดแล้วครับ อาหารเด็กๆก็จะหมดแล้วนะคะ พ่อแม่ท่านใดรักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆก็ สนับสนุนเมตตาอาหารมาให้เด็กๆได้นะคะ กินเก่งมากค่ะ กินเก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดหรืออาหารเปียกนะคะ หรือพ่อแม่ท่านใดจะสนับสนุนสั่งสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ เพื่อเด็กๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นค่าทรายแมว ค่าอาหาร ค่าจิปาถะค่ะ อาตุนตุน ตุนตุนคนสวย เดี๋ยวเดือนหน้าก็ฉีดวัคซีนแล้วนะลูกนะ เดือนหน้าตุนตุนฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ตุนตุนกับพี่ๆหลังบ้าน พี่ทองเอก ทองทิว ทองสุก ทองกวาว ทองสร้อยนะคะ แล้วแม่กิ่งต้องไปไล่ดูรายชื่อก่อนว่ามีใครบ้าง แต่ก็นู่นแหละ เกือบ10คนเหมือนกันแหละรอบนี้ ดูสตังค์ <laughs> โอ้ยเนาะ ท่านอนของเขานะคะ สตังค์ เดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มแล้วนะครับ สตังค์เป็นหนุ่มแล้วครับ เต็มเต็งเลยนะคะ สตังค์ดูท่าทางถ้าอายุมากกว่านี้น่าจะเป็นแมวที่แบบ อ้วนป้อมนะคะ อ้วนป้อมเนาะ เพราะว่าเขาไม่ใช่แมวที่เป็นโครงยาวสักเท่าไหร่ ทองหยด ทองหยดไอนะคะ ช่วงนี้พออากาศเปลี่ยนเด็กๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมีไอเป็นหวัดจามกันก็มี คนไหนที่ไม่อาการไม่ดีแม่กิ่งก็จะรีบเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แล้วก็เอายาให้กินนะคะ น้ำชัยครับ อันนี้น้ำชัยนะคะ หนุ่มน้อยหน้าแกะ หนุ่มน้อยหน้าแกะนำชัย และคนนี้ใครอะลูก อันนี้หนูทองมั่นค่ะ ทองมั่นกับทองเติมนะคะ ทองมั่นกับทองเติมแต่ละคน อันนี้ทองเต็มอีกรอบค่ะ ทองเต็มโชว์ตัวอีกรอบนะคะ น้องเป็นแมวส้มตัวเมียนะคะ ทองเต็มเป็นแมวส้มตัวเมีย น้องก็มีนิสัยที่น่ารักนะคะ นิสัยน่ารัก ไม่เกเรใครนะคะ สำหรับทองเต็ม แต่นางก็จะมีโดนแกล้งบ้างเหมือนกันค่ะ และส่วนอันนี้ใครเอ่ย อันนี้ชองครับ ดูลีลาท่านอนของชองนะคะ นอนเอกเขนกสบายมีความสุขมากเลยนะคะ เด็กๆบ้านแม่กิ่ง แล้วอันนี้ใครเนี่ย ฮะ ใครอยู่บ้านหลังน้อยเคนตะนะคะ เมื่อกี้เห็นไหม เห็นแต่หน้าจมูกด่างๆนะคะ เคนตะ ส่วนบนโอ่งก็จะเป็นนำโชคนะคะ นำโชค แล้วข้างบนก็จะมีเอกเขนกกันแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าที่เป็นความสุขของเด็กหลังบ้านนะคะ พี่ทิวครับ พี่ทิวแต่งตัวให้ทองกวาวค่ะ พี่น้องเขารักกัน แต่งตัวให้กัน ส่วนดำน้อยค่ะ ทองสุกตามแม่ตลอดเหมือนเดิมนะคะ แม่ไปไหนก็ตาม พอแม่เดินมาโซนหลังบ้าน พวกเขาก็จะเดินตามแม่นะคะ แล้วก็ร้องเรียกตามสำหรับทองสุกนะคะ เยอะเยียเยอะเยีย อันนี้หนูทองกวาวค่ะ แมวเปิดบ้านเราน่ารักมากเลยนะคะ แมวเปิดบ้านเราน่ารักมาก อันนี้ใครเนี่ย ทองสุก รู้ว่าแม่จะเดินมาตรงนี้นางวิ่งขึ้นไปเลยนะคะ วิ่งขึ้นไปแล้วก็นั่นแหละไป นอนเกือกกิ้งรอแม่ แม่กิ่งให้สังเกตพุงนำโชค ใหญ่มากๆเลยนะคะ พุงนำโชคเนี่ย ชองตามแม่ออกมานะคะ ชองตามแม่ออกมา เมื่อกี้นอนเอกเขนกสบายนะคะ นี่แหละพอแม่ออกมาก็จะตามมา สังเกตพุงนำโชคให้ดีนะครับ แน่นมากเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแม่กำไลทองนะคะ ดูมาดูความสุขของแม่กำไลทอง หลังจากที่นำโชคกระโดดลงจากโอ่งแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่กำไลทองก็จะขึ้นไปยึดครองค่ะ ขึ้นไปยึดครองโอ่ง มาดูกันนะคะว่าความสุขเขาจะมีมากน้อยแค่ไหน เนี่ยค่ะ โชว์ความสวยค่ะ ใช่ไหมลูก กำไลทองโชว์ความสวยค่ะ วิเชียรมาศหนึ่งเดียวในบ้านนะคะ นางจะมีอภิสิทธิ์กว่าใครนะคะ เพราะว่า อย่างที่แม่กิ่งเคยเล่าให้ฟังเนาะว่านางก็ผ่านความเป็นความตายมาเหมือนกันนะคะ แม่กำไลทองอ่ะ ตอนนั้นก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะคะ ตอนที่นางคลอดลูก ตอนที่ลูกเขาได้1 เดือนอ่ะ เขาป่วยไม่สบายหนักเหมือนกันนะคะ เกือบจะไม่รอดเหมือนกัน ก็อยู่โรงพยาบาลหลายวันอยู่นะคะ เป็นอาทิตย์ได้มั้งถ้าแม่กิ่งจำไม่ผิด แต่เขาก็สู้นะคะ เพราะความสู้ของเขานี่แหละ ทำให้แม่กิ่งสงสารเขา แล้วเขาก็เป็นแมวที่ไม่กินอะไรเรื่อยเปื่อยนะคะ ก็เลยทำให้แม่กิ่งต้องให้เขากินเป็นอาหารพิเศษของเขาเนาะ กินอาหารพิเศษก็เลยซื้อให้เขากินค่ะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์แบบว่าสู้ให้มีชีวิตรอดปลอดภัยให้ได้อยู่กับลูกนะคะ และตอนนี้เขามีความสุขมาก เมื่อก่อนตอนแรกๆเขาจะอยู่กับทองสร้อยไม่ได้นะคะ กำไลทองเนี่ย จะอยู่กับทองสร้อยไม่ได้ เขาจะมีทะเลาะกัน แต่หลังๆไปๆมาๆกับดีกันเฉยเลยนะคะ ดีกันเฉยก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ ก็กลายเป็นทุกวันนี้ก็เขาก็จะอยู่โซนหลังบ้าน อยู่กับกำไลทองได้ เอ้ย อยู่กับทองสร้อยได้ค่ะ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ดูความสุขของวิเชียรมาศของเรา น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ พ่อแม่ว่าไงคะ แต่ว่านางก็ยังเข้าไปเล่นในบ้านอยู่นะคะ สำหรับกำไลทองเนาะ มีความสุขมากเลยค่ะ ท่านที่แม่กิ่งสังเกตเหมือนกับเขาอ้วนขึ้นนะคะ เหมือนเขามีเนื้อมีหนังขึ้นเนาะ นอนเกือกกิ้งไปเกือกกิ้งมานะคะ โอ่งใบนี้เป็นอะไรที่ลูกๆชอบมาก อาจจะเป็นเพราะมันเย็นด้วยเนาะ โอ่งมันจะเย็น ทุกคนก็เลยชอบมานอนเกือกกิ้งกันค่ะ โอ่งคู่บ้านของเรานะคะ โอ่งคู่บ้านของเราเนาะ พ่อแม่บ้านไหนท่านใดมีโอ่งก็ทำให้เด็กๆนอนแบบนี้ได้นะคะ ท่านใดมีโอ่งก็สามารถให้พวกเขานอนแบบนี้ได้ค่ะ รับรองพวกเขาชอบค่ะ นอนเย็นสบายดี แล้วก็จะเห็นลูกๆฟินอย่างลูกๆแม่กิ่งเนี่ยค่ะ ฟินสุดๆเลยค่ะ กำไลทองฟินมากเลย เห็นเขามีความสุขแล้วก็ดีใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกคนไหนเนาะ เราได้เลี้ยงเขาแล้วอ่ะ พอเราเลี้ยงเขาแล้วเห็นเขามีความสุขแล้วก็ยิ้ม เวลาที่แม่กิ่งถ่ายคลิปเห็นลูกมีความสุขแม่กิ่งก็ถ่ายไปยิ้มไปนะคะ ถ่ายไปยิ้มไปมีความสุขกับเขา แล้วแม่กิ่งก็คิดว่าพ่อแม่ได้เห็นคลิปนี้ของแม่กำไลทองแล้วก็คงจะมีความสุขเช่นกันนะคะ แม่กำไลทองแย่งที่นอนเหรอลูก แม่กำไลทองแย่งโอ่งเขาก็เลยต้องหนีลงมานอนข้างล่าง ทองกวาวก็เป็นเด็กน่ารักนะคะ เป็นแมวที่น่ารัก เซตกลุ่มพี่น้อง5คนเนี่ยน่ารักหมดเลยนะคะ อย่างทองเอกถึงแม้เขาจะเกเรบ้าง แต่เขาก็เป็นแมวที่สำหรับแม่เขาก็น่ารักค่ะ เอ้า นอนหันหลังให้กันซะงั้น ฮะ นอนกิ้งไปกิ้งมาหันหลังให้แม่ซะเลย อันนี้กลับเข้ามาโซนข้างในแล้วนะคะ โซนข้างใน พี่ทิว พี่ทองเอก แล้วก็ชองนะคะ สามหนุ่มสามมุมนะของเรานะคะ สามมุมแมวส้มเนาะ สามหนุ่มแมวส้มของเรา นั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านที่ รับดูรับชมคลิปให้เด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆก็สนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ